อีกแล้ว <laughs> อีกแล้วเปิดแต่ประตู ชีวิตเปิดแต่ประตูนี่แหละโอ้ระยะทางที่มาจาก จังหวัดอุบลนะครับจากช่องเม็กมาถึงนี่ก็ เกือบ200 กิโลแต่ไม่ถึง ตอนนี้มาถึงแล้ว นี่กองบังคับการกองร้อยทหารพรานที่2105หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่21เปลี่ยนกองกำลังแล้วกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีเดี๋ยวไปขออนุญาต พี่ผบ.ร้อย ในการที่จะเข้าไปดูพื้นที่ตาม แนวชายแดนริมฝั่งโขงแล้วก็ สะพานในการปฏิบัติหน้าที่เหมือนกันเลยว่าทางโซน ทางกองกำลัง สุรศักดิ์มนตรีว่าปฏิบัติหน้าที่แบบไหนมั่งและ มีอะไรบ้างที่ทางเนี้ย หลักๆก็คือหลักๆยาเสพติดเยอะแน่นอน ไปสวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห พี่สวัสดีครับ
โอ้ยังไงครับเนี่ย
วันนี้ก็
แย่จัง
<laughs> วันนี้ก็ต้องมาขออนุญาตพี่เข้าพื้นที่เพื่อให้พี่พาไปดูพาแนะนำแล้วก็ ในการปฏิบัติหน้าที่ของพี่ๆทหารพราน
อ๋อครับ
ที่อยู่ตามแนวชายแดน
ครับครับ
ครับ
ได้ครับได้ครับยินดีครับยินดีมากเลย
ตอนนี้เราก็เจอกับผบ.ร้อยของทหารกรมทหารพรานที่21นะครับขออนุญาตพี่แนะนำตัว
ครับ สวัสดีครับผมร้อยโทวัชรศรเชื้อไพบูลย์ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่2105หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่21กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีครับ
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนกองกำลังแล้วเมื่อกี้กองกำลังสุรนารีผมอาจจะพูดผิดนะเพราะผมติด <laughs> ติดมายาวเลยตรงนี้ก็เป็นกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีก็เริ่มจากตรงนี้เหรอครับหรือว่าไงครับ
ครับ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีเนี่ยจะรับผิดชอบ แนวชายแดน5จังหวัดนะครับจากจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมแล้วก็มุกดาหารเป็นจังหวัดสุดท้ายนะครับซึ่งฝั่ง
อืม
ปีกขวาของเราเนี่ยจะเป็นเขตรอยต่อระหว่างกองกำลังสุรนารีกับกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะครับซึ่ง อยู่ที่อำเภอดอนตาลครับฝั่งทางโน้นก็จะเป็นอำเภอชานุมานนะครับ
อ๋อ
ใน กล้องด้านหน้าก็พอสมควรนะครับสำหรับแนวชายแดน
แต่ก็คือโซนนี้เมื่อสักครู่ที่ไปกองกำลังสุรนารีมาก็คือภูเขาเป็นหลักใช่ไหมครับแล้วทางนี้ครับ
ครับ ครับผม อ๋อใน
เยอะไหมครับ
พื้นที่ปฏิบัติการของเราเนี่ยส่วนใหญ่หน้าแนวของเราจะเป็น แม่น้ำโขงนะครับซึ่งเป็นเครื่องกีดขวางธรรมชาติซึ่งสร้างขึ้นนะครับแล้วก็
ครับ
ประกอบด้วยหมู่บ้านทั้งสองฝั่งนะครับซึ่งเป็นเครือญาติกันพูดได้ง่ายครับก็จะ
ครับ
เป็นพื้นที่ที่เราต้องดูแลนะครับ
ครับ
ใน การทำภารกิจนะครับ
แล้วแบบนี้ ต้องให้ พี่ ขออนุญาตพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชนุครับครับ
พี่นุต้องขออนุญาตพี่นุ พาพวกผมเข้าไปดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ริมฝั่งโขงเนี่ยครับ
อ๋อได้ครับได้ครับครับ
เพราะนี่ท่านผู้ชมนี่อยากรู้อยากเห็นด้วยว่าการปฏิบัติหน้าที่เห็นแต่แบบในเมือง
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้มาแบบใกล้ๆ แม่น้ำริมโขงมั่ง
ครับ
ว่าปฏิบัติหน้าที่เป็นยังไงกันบ้างครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูพวกพี่ๆปฏิบัติหน้าที่กันว่า
ครับ
เป็นยังไง แตกต่างกันแค่ไหนไป จ๊ะเอ๋ <laughs> โห นี่ได้เห็นบรรยากาศของริมฝั่งโขงตอนนี้พี่ ทางผบ.ร้อยก็ได้พามาดูในการปฏิบัติหน้าที่ของพี่ๆทหารพรานนะครับว่าการปฏิบัติหน้าที่ยังไงมั่งทำอะไรมั่ง มา ตรงนี้ก็คือเส้นทางที่พี่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตลอดใช่ไหมครับ คือทำอะไรมั่งตรงโซนนี้
ในภารกิจของเราครับแต่ละวันนะครับเป็นภารกิจในการเฝ้าตรวจ
เฝ้าตรวจ
ครับลาดตระเวนและเฝ้าตรวจนะครับเพื่อ สกัดกั้นหรือว่าการกระทำผิดกฎหมายผิดเงื่อนไขชายแดนนะครับ
ครับ
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ล่อแหลมเราก็จะจัดชุด ลาดตระเวนเนี่ยทำการลาดตระเวนตอนกลางวันนะครับส่วนกลางคืนก็จะเฝ้าตรวจนะครับเฝ้าตรวจมีตามจุดล่อแหลมต่างๆนะครับ ก็จะ เป็นรปจ.นะครับ
ก็คือแล้วอย่าง
อ๋อ
ต่างด้าวของ
ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยเขามาทางนี้ครับหรือว่าไง
โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาทางเรือครับเพราะว่าของเราเนี่ยแม่น้ำโขงนะครับแล้วก็
อ๋อ
สิ่งที่เราพิสูจน์ไม่ได้ในบางนั่นก็คือ เกี่ยวกับ ซึ่งมันเป็นหมู่บ้านคู่ขนานนะพูดง่ายๆครับก็จะมีเครือญาติกันระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งโน้นนะครับซึ่งเราจะต้องสแกนคนนะครับโดยอาศัย
อ๋อ
ชาวบ้านในละแวกเนี้ยว่าคนคนนี้ใช่ญาติหรือเปล่าหรือว่ามาอย่างไรอะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ ครับ อ๋อก็คือต้องมีการตรวจสอบทั้งชาวบ้านแล้วก็ทางของพี่ๆทหารพรานด้วย
ครับผมใช่
โอ้โหก็ถือว่า ตึงมืออยู่นะครับเนี่ยเพราะ
ครับ
เส้นทางระยะทางนี่จากก็คือของพี่เริ่มจากนู่นอย่างที่พี่ว่า5 จังหวัด
ครับ ครับในส่วนของกองร้อยผมเนี่ยจะรับแค่มุกดาหารนะครับแล้วก็แบ่ง
อ๋อของ
กำลังป้องกันชายแดนมันก็แบ่งพื้นที่กันรับผิดชอบนะครับในหน้าแนวครับ
อืม
ครับ
แต่ก็มีแต่ละกองร้อยแต่ที่เป็นของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนี่ก็ ยาวไปถึงนู่นเลย
ครับครับอันนี้คือภาพรวมครับ <laughs> พื้นที่ภาพรวม
แต่ของพี่ก็รับผิดชอบ
ครับ
ในโซนของจังหวัดมุกดาหาร
ครับครับผมใช่
แล้วของนครพนมอะครับ
นครพนมเนี่ยจะเป็นของอีกสำหรับหน่วยทหารนะครับหน่วยทหารพรานเนี่ยก็จะมี103กับ101นะครับซึ่งเขารับผิดชอบในพื้นที่
ครับ ครับ
ซึ่งทางกองกำลังเนี่ยเขา ให้วางกำลังตรงไหนตรงไหนนะครับตามภัยคุกคามนะครับครับประมาณนั้นครับ
อืม